มาทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นง่ายๆ ด้วยงบเพียง 65 บาทกันค่ะ ซื้อกะทิสำหรับทำแกง 1 กิโลจะได้หัวกับหางรวมกันประมาณ 2.6 กิโลกรัมนะคะ จากนั้นก็หาภาชนะปากกว้างขนาดประมาณ 3 กิโลกรัม เทหัวและหางกะทิเข้าด้วยกัน ปิดฝาให้สนิท นำไปวางค้างไว้ 1 คืน เราจะทำการกรองแยกชั้นที่ 1 และ 2 ออกจากกัน ส่วนชั้นที่ 3 เป็นน้ำเราไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์นะคะ ชั้นที่ 2 คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นที่เราต้องการ นำมากรองอีกครั้งก็จะได้น้ำมันมะพร้าวที่ใส มีประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยค่ะ นำมาบำรุงผมบำรุงผิวก็ได้นะคะ ชั้นที่ 1 นำมาคั่วใช้ไฟอ่อนเพื่อให้ได้น้ำมันสำหรับทำอาหาร นำมาทอดนำมาผัดก็หอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ แถมมีประโยชน์กับสุขภาพด้วยนะคะ ครั้งหน้ามาสกัดน้ำมันงากันค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คืนความอ่อนเยาว์อย่างอ่อนโยนจากใบบุญ